พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมโปรเจกต์กับ Thai PBS วันนี้หน่อยแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ เริ่มเริ่มจากคนที่ถือไมค์เยอะๆก่อนก็ได้
ครับผมก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของโปรเจกต์ อ่าของผมก็แสดงลิเกร้อยล้านวิวนะครับ สำหรับทุกๆโปรเจกต์เลยดูแบบว่าน่าสนใจมากๆเลยครับแล้วเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าเราทำเพื่อคนพิการทางด้านสายตาด้วยแล้วก็หลายๆหลากเพราะว่าโปรเจกต์ก็บอกอยู่แล้วว่า for all ก็คือแบบทุกๆคนเข้าถึงได้ครับผม
ครับ ก็จริงๆโปรเจกต์นี้คือถ้าพูดในฐานะนักแสดงผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราแสดงไปเพื่ออะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วมัน เราแสดงเพื่อให้คนที่ มีความบกพร่องทางสายตากับการได้ยินอย่างเงี้ยให้เขาจากที่เขาไม่เห็นให้เขาได้ยินจากที่เขา ไม่ได้ยินให้เขาได้เห็นมันรู้สึกว่ามันก็ตอบความเป็นนักแสดงของเราได้ ดีแล้วแหละว่าเราทำเพื่ออะไร ก็อยากให้ดูอยากให้ดูฮะจริงๆมันก็มีหลายโปรเจกต์ที่แบบน่าสนใจลองดู
ครับ
อ่ะอาจารย์
อ่าส่วนผมก็คือดีใจครับอย่างน้อยก็คือผมมีพี่ชายที่พิการทางทางหูครับก็คือการไม่ได้ยินเราที่เราเล่นหนังไปครับคือเขาได้แค่อ่านซับไตเติลนะครับหรือหรือแค่ได้ดูภาพครับตอนนี้ผมมองภาพว่าเออดีใจนะที่ได้เล่นละครเรื่องนึงให้พี่เราได้ดูแบบ มีมีการแปลภาษามือครับซึ่งทุกวันนี้คือเขาเวลาคุยกับเราก็คุยภาษามือแต่เราไม่ค่อยรับรู้เราใช้การพิมพ์คุยกันมากกว่าครับผมว่าเออเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย ดีอ่ะขนลุกรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เราได้ได้ดูได้ใช้แล้วเป็นพี่ที่เป็นญาติกันนะครับ
ทีนี้เราได้บอกเขาไหมว่าเฮ้ยจะมีละคร
อ่าผมว่าเนี่ยนะครับจะกลับไปบอกเขาเลยครับว่าเอ้ยมาดู Thai PBS นะคุณดูกันอยู่หรือเปล่าผมมั่นใจว่าเขาน่าจะได้ดูอยู่ครับครับผม
ครับผมส่วนผมได้ไหมครับส่วนผมนะครับก็ ส่วนผมนะครับก็นี่เป็นโปรเจกต์ที่สองของ Thai PBS แล้วแล้วก็รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นครับที่ในการในด้านการแสดงส่วนหนึ่งแล้วก็ทางบทด้วยครับเพราะว่าไม่เคยเล่นบทที่มันมีความว่ามีความน่าตื่นเต้นตลอดเวลาอย่างนี้อย่างนี้มาก่อน ก็ กำลังศึกษาอยู่ครับว่าจะสามารถสื่อสารทางการแสดงออกไปได้ยังไง ในทางที่ คนที่ไม่ได้รับรู้ทางเสียงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ เห็นภาพแล้วมันเข้าถึงอารมณ์เหมือนคนปกติทั่วไป
อ๋อ
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ครับผม
ค่ะ
ครับสบายครับ พูดขอโทษครับ
ครับ
ค่ะ
อ่าจับนะครับ
โอเค
ลักษณะเหมือนการละเล่นพื้นบ้าน ส่งไมค์
ก็รู้สึกเอ่อก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้รับเล่นในโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วก็ยิ่งมารู้ว่าต้องมาเล่นเพื่อแบบคนพิการทางสายตาทางการได้ยินด้วย เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตั้งใจเล่นมากเป็นพิเศษ แล้วก็การแสดงต่างๆ ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่ตั้งใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มที่เต็มที่แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่มาก แล้วก็แอบรู้เรื่องย่อของแต่ละเรื่องนี่คือสนุกครบรสมากก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ติดตามค่ะ
ครับผม
ดีใจมากครับ รู้สึก ปิติในอ่าไม่เห็นหน้าผมแล้วครับตอนนี้ รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกปิติในหัวใจมากที่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้นะครับ ทุกเรื่องน่าสนใจมาก เรื่องของผมเนี่ยนอกเหนือจากทำทำความบันเทิงเพื่อคนพิการแล้วนะครับ ยังได้เรียกว่าสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ เกี่ยวกับลิเกนะครับ ที่มีแฟนตาซีเข้าไปประยุกต์ผสมผสานสนุกมากนะครับ ตอนแรกซ้อมร้องลิเกอยู่เดือนหนึ่ง แล้วก็มารู้ตอนหลังว่าตัวนี้ไม่ต้องร้องลิเกเลย ก็เพลินๆกันไปนะครับ ดีใจมากครับผมอ่ะสาวๆจ้ะ
ขอขอร้องให้ฟัง
ต้องต้องมีต้องมีต้องมี
เอาแล้วไม่น่าเลย
สวัสดี คนที่มาดู เอ๊ะรู้สึกรู้สึกนักข่าวหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ในไลฟ์สดนี่กด report แล้วด้วย ข้ามไปดีกว่า เชิญสาวๆต่อเลยอะ ครับผม
เป็นเรื่องของเราสองคนแล้วกัน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ช่วยอ่ะ
เอออันนี้พี่จับได้ไหม
อ่ะโอเคได้จ้ะ
ครับ
พี่ช่วยให้อ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ สำหรับโปรเจกต์นี้ครั้งแรกที่ได้ยินก็คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันทำให้คนเราทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันและได้ดูสิ่งที่สนุกเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ รู้สึกว่าทุกคนในโปรเจกต์นี้ก็มีความตั้งใจมากและอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะ
สำหรับสมายนะคะ พอเราได้ยินคำว่า DRAMA for all เราก็รู้สึกว่าเออ คือมันเป็นคอนเทนต์ที่จะเข้าถึงทุกคนได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะค่ะ ซึ่งสมายก็รู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกใหม่อะคือทุกคนจะสามารถเข้าใจคอนเทนต์ของเราได้แล้ว การที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นอะเรารู้สึกว่าเออเรา happy แล้วก็รู้สึกว่าเราได้สร้างงานที่มีคุณค่าให้กับทุกๆคนจริงๆค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนๆไม่ก็อยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวให้แถวๆนั้นฝากโปรเจกต์นี้กับคุณผู้ชม
พี่พี่อุ่น
อ่าพี่ครับเอาเป็นร้องลิเกด้วยไหมฮะ
ไม่เป็นไร เออแบบธรรมดาดีกว่า
ธรรมดาดีกว่านะครับ อ่ะฝากโปรเจกต์ของพวกเราทั้ง สี่ เรื่องด้วยนะครับ Drama for All นะครับ บอกเลยว่าสนุกสนานทุกเรื่องเลย แล้วก็เป็นความบันเทิงรูปแบบใหม่นะครับ ที่สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัยรวมไปถึงผู้พิการทางสายตา รวมไปถึงอ่าผู้พิการทางการได้ยินด้วยนะครับ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ๆ เลยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ